Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาลงคลิปให้แล้วนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะ คือไม่สบายไม่มีเสียงเลยนะคะ ในการอัดคลิปเนาะวันนี้ก็กลับมาลงคลิปให้แล้วนะ เนื่องจากน้องๆ มีน้องๆก็ขอมานะคะว่าสอนหาชิป ditto สีทองให้หน่อย คือบางคนเขาก็รู้กันหมดแล้วนะคะแต่บางคนเขายังไม่รู้เขาก็เลยขอพี่มานะ ก็ทำการสอนให้เนาะ ditto สีทองเอาไว้ทำอะไรเอาไว้อัพ โปเกมอนนะคะอัพโปเกมอนเป็น 7 ดาวถึง 12 ดาวขึ้นไป หรือจะใช้ตัวของมันเองในการอัพก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก mega mega มันจะหายากนะตัวของมันเองเนาะ ตัวของมันเองในการอัพนะคะ พวก UR SSR ที่เป็น mega นะคะ ก็เลยต้องพึ่ง Ditto สีทองแบบนี้นะ Ditto สีทองแบบนี้แบบนี้นะเนี่ยมันก็เลยหายากนะคะ แต่ค่อยๆเก็บไปเนี่ยก็จะได้เองนะ วิธีหาก็เดี๋ยวมาสอนกันเลยนะคะ วิธีแรกเนี่ยก็กดมาตรงที่เขต Filter City ตรงนี้นะคะปึ๊บนะ แล้วเลื่อนมาตรงที่ Live Arena นะคะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะคะ มันจะมีเป็น rank เนาะตอนนี้มันรีแล้วนะคะ รี rank ทุกๆวัน วันจันทร์นะ วันจันทร์คือตอนเที่ยงคืนพอดีของวันจันทร์นะคะ นะ ก็วันนี้ก็ได้รับไปแล้วนะคะ พี่อยู่ rank Silver เนาะมาดูของรางวัลกันก่อนนะคะ นี่ของรางวัลตรงนี้ Iron rank Iron เนี่ยก็จะเป็น ชิป ถ้าไม่ได้แข่งเลยนะ ไม่ได้แข่งไม่ได้อะไรเลยก็จะได้ศูนย์มี0คะแนนเนาะได้ชิป Ditto 10 ชิปนั่นเอง rank Bronze นะคะ ก็จะได้15ชิป แต่ต้อง100คะแนนขึ้นไปนะคะ rank Silver เนี่ยต้อง200คะแนนขึ้นไปถึงจะได้20ชิปนั่นเอง Ditto สีทองนะ rank Gold นะคะ rank Gold ก็จะได้300อยู่ต้องทำคะแนนให้ถึง300ขึ้นไปเนาะก็จะได้25ชิปนะคะแพลตินัม400คะแนน30ชิปนั่นเองนะคะ Diamond นะคะ550คะแนนขึ้นไปนะ ถึงจะได้40ชิปนั่นเอง แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยก็คือ rank Master นะคะ700คะแนนขึ้นไปนะถือว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องจะได้ชิปเนี่ย500ชิปเลยค่ะถือว่าเป็นแบบ Ditto สีทอง1ตัวเลยนะ นะคะ ก็การค้นหาหรือการลงเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันนะคะ ให้ลงตอนช่วง2ช่วงเวลาเนาะเวลาตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ1ช่วงเวลานะคะ1เวลาที่2เนี่ยช่วงเวลาที่2คือ2ทุ่มถึง3ทุ่มนั่นเองนะคะ โดยการที่เรากดค้นหาตรงนี้เนาะค้นหาคู่แข่งตรงนี้นะคะ มันก็จะค้นหาให้อัตโนมัติ แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอ คนที่พลังเยอะหรือพลังน้อยนะคะ มันก็จะได้แต้มตามนั้นนะ เราค่อยเก็บไปเนาะ ก็แนะนำนะคะให้ลง Live Arena แหละจะได้เยอะสุดแล้วก็มันได้ง่ายกว่านะ มาถึงวิธีที่2นะคะ วิธีที่2คือกดมา Arena ทั่วไปตรงนี้เนาะปึ๊บ กดเข้าไปนะ แล้วก็มาตรงที่ Arena ทั่วไปเหมือนเดิมนะคะ กดมาแล้วก็กดมาตรงที่ช่วงรางวัลนะคะ นี่มาดู อันนี้มันจะได้ยากหน่อยนะ นี่เป็นพวก Ditto สีชมพูนะคะ นี่ Ditto สีชมพูนะ rank กลุ่มอาชีพ กลุ่มฝึกฝน กลุ่มขั้นสูง กลุ่มซูเปอร์เนี่ย กลุ่ม master เนี่ย ถึง 800 คะแนนเนี่ย เราก็จะได้เป็น Ditto สีชมพูนะคะ กลุ่มราชา 1,000 คะแนนเนี่ย ก็จะได้ Ditto สีชมพูเหมือนกันแต่ 50 ชิปนะ มาถึงเนี่ย 2 อันดับสุดท้ายเนี่ย ก็คือกลุ่มราชานะคะ กลุ่มราชาคือ 1,000 คะแนนขึ้นไปนั่นแหละนะคะ แล้วก็อยู่ติด 1 ใน 10 อ่ะ ติด 1 ใน 10 ทีมนะคะ ของกลุ่มราชานะ ก็จะได้ Ditto เนี่ย สีทองเนี่ย Ditto สีทองเนี่ย 50 ชิปเลยนะ คือ 1 ตัวไปเลย แล้วก็อันที่สำคัญก็คือราชาอันดับที่ 1 เนี่ย จะได้แบบ 100 ชิปเลยนะ 100 ชิปเลยทีเดียวนะคะ แต่มันได้ยากนะ พี่แข่งเนี่ย พลังน้อยๆทั้งนั้นเนี่ย พลัง 1,000 1,000 นะ 120,000 เนี่ย พลังเยอะเยอะทั้งนั้นนะคะ พี่ว่ามันกดอันนั้นจะได้ง่ายกว่านะ กดในเก็บใน Live Arena จะง่ายกว่าเนาะ อ่ะ แล้วมาถึง แต่วิธีอื่นพี่ก็ไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ก็ขอช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ 2 วิธีหลักๆนี้ก็จะได้เยอะนะคะ แต่อาทิตย์หนึ่งเราจะได้แค่1รอบเท่านั้นนะ เพราะมันตัดทุกๆ arena ทั่วไปเนี่ยจะตัดรอบทุกวันอาทิตย์เนาะ ตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ พวก Live Arena เนี่ยจะตัดตอนเที่ยงคืนพอดีของวันจันทร์อ่ะ เที่ยงคืนของวันอาทิตย์ก็จะเป็น วันจันทร์แล้วเนาะ มันก็จะตัดตรงนั้น แล้วก็เขาจะส่งในจดหมายมานะคะ ตอนช่วงเช้าๆของวันจันทร์นะ ตอน รางวัลของ Live Arena เนาะ นะคะ แล้วก็ พวก กิจกรรมนะคะ นี่กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่นะ Ditto นะคะ นี่ เติมเงินต่อเนื่องครบ449เนี่ย พวก Ditto ตรงนี้ก็จะมีให้นะคะ เนี่ย Ditto สีชมพู สีทองตรงนี้นะคะ การเติมเงินนะ กิจกรรมต่างๆก็จะมีมาให้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการ หา Ditto สีทองนะคะสำหรับใครมีวิธีอื่นที่นอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะหรืออยากให้พี่ทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้คือยังเก็บชิป จะทำ mega ตัวที่2นะคะแต่ยังไม่ครบนะ mega ตัวที่2 mega ตัวแรกก็เลโคซ่าไปแล้วนะคะแล้วก็ mega ตัวที่2เนี่ยเหลือแต่ชิปนะหินเขียวนี่เก็บครบหมดแล้วนะคะเหลือแต่ชิปอย่างเดียวเนาะถ้าเก็บครบได้ เสร็จเมื่อไหร่แล้วก็จะมาทำ mega ตัวที่2ให้ดูกันนะคะไป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วเราก็จะได้ มุ่งสู่ 1,000 ซับไปด้วยกันนะคะก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะขอบคุณทุกๆคนนะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจคอยสนับสนุนกันนะคะก็ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะก็เราจะผ่านไปสู่ 1,000 ซับด้วยกันนะคะก็วันนี้ฝากเท่านี้นะบ๊ายบาย